อยากสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับ
ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าวันนี้ทางสมาคมนักรบด่านเถื่อนได้พาผู้เสียหาย ก็ สมาชิกนักรบด่านเถื่อนมาดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีเกี่ยวกับที่มีภาพและคลิปที่หลุดออกไปทางสื่อโซเชียลนะครับแล้วก็มีการกระทบกระทั่งมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเราก็มาแจ้งความแต่วันนั้นแล้ว แล้วก็วันนี้ก็พาผู้เสียหายอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นเคสเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเดียวกันที่ปฏิบัติหน้าที่แต่การปฏิบัติหน้าที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ประเด็นคือการที่คุณจับผู้ต้องหามาโรงพักแล้วเนี่ย ส่งพนักงานสอบสวนเนี่ยคุณควรที่จะจบกระบวนการได้แล้วนะแต่มันมีการกระฉุดกระชากลากถูยัดขึ้นรถแล้วบอกว่าพาไปทำบันทึกจับกุมที่นี่มันคือโรงพักบันทึกจับกุมมันควรที่จะอยู่ที่นี่นะครับหลังจากนั้น ประเด็นมันเกิดขึ้นเพราะน้องเขาถูกทำร้ายร่างกายในโรงพัก นะครับน้องเขาต้องการที่จะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งมาปัจจุบันเนี้ยพรบป้องกันการทรมานและทำให้บุคคลสูญหายบังคับใช้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมหรือคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยจะต้องมีการบันทึกภาพถ้าไม่มีการบันทึกภาพคุณจะผิดพรบป้องกันการทรมานและทำให้บุคคลสูญหายทันทีนะครับ เขาไม่ให้ตำรวจไปซ้อมประชาชน แต่ตำรวจสภ.หนองขามยังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ ซึ่งวันนั้นอ่ะการที่น้องเขาเข้าห้องขังเนี่ย ตำรวจที่จับมาเนี่ยมีอำนาจอะไรไปเบิกตัวเขาไปซ้อมอันนี้ประเด็นที่หนึ่งก่อนนะ
ครับ
ประเด็นที่สองการที่คุณพาเขาไปซ้อมเนี่ยคุณได้บันทึกภาพบันทึกหลักฐานตามพรบป้องกันการทรมานหรือไม่ อันนี้ประเด็นที่สองเราขอข้อกระจ่างเพียงสองประเด็นนี้นะครับส่วนเคสหลักๆที่เรามาวันนี้ก็คือทีมงานของสมาคมนักรบด่านเถื่อน ถูกทำร้ายร่างกายโดยจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ช่างแต่มันเป็นการทำร้ายร่างกายนะครับ เราก็ขอใช้สิทธิ์ในนามของประชาชนนะครับขอแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดดังกล่าว มันก็เลยเป็นที่มาของการมาวันนี้แล้วก็ฝากไปยังสื่อใหญ่ๆต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อการที่ท่านนำข้อมูลนำข่าวไปนำเสนอออกสื่อไปเนี่ย ท่านเคยดูทุกมุม ทุกภาพทุกกล้องที่มันมีนะที่เกิดเหตุหรือไม่ ไม่ใช่ว่าท่านเอาเฉพาะมุมเดียวของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเอาไปนำเสนอข่าว พวกผมจดจัดตั้งในนามของสมาคมนักรบด่านเถื่อนพวกผมไม่ใช่ชมรมพวกผมไม่ใช่กลุ่มพวกผมไม่ใช่แก๊ง พวกผมจดจัดตั้งในนามของสมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับถ้าจะนำเสนอรบกวนบอกชื่อบอกกลุ่มบอกสมาคมให้พวกผมด้วยนะครับและการนำเสนอควรที่จะสอบถามข้อมูลจากผู้เสียหายแล้วก็สอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเอามาประมวล ว่าความจริงมันเป็นยังไงแล้วท่านค่อยเอาไปนำเสนออันเนี้ยประชาชนเขาจะรับรู้ถึงความจริงที่มันเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าท่านตีไข่อย่างเดียวเลย ไม่มาถามพวกผมเลยว่ามันคืออะไร แต่ท่านนำเสนอไปแล้วความเสียหายมันเกิดขึ้นกับพวกผม ยังไงฝากไปยังสื่อต่างๆ ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนหน่อยนะครับการที่ท่านเป็นสื่อมันเป็นเรื่องดี แต่การที่ท่านจะนำเสนอความจริง ท่านควรที่จะเอาทั้งสองด้าน มาผนวกมาสรุปก่อนที่จะนำเสนอความจริงออกไป อันนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ แต่ที่ท่านทำออกไปถ้ามันผิดพลาด ก็อยากให้ท่านแก้ไขปรับปรุงนะครับ วันนี้พวกผมอยู่ที่หนองขามทั้งวัน ถ้าสื่อต่างๆดูอยู่ตอนนี้ถ้าท่านอยากได้ความจริงเข้ามาสอบถามได้นะครับ ถ้าท่านบอกว่าผมไม่ได้พูดความจริงนี่โรงพัก ท่านสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับพวกผมได้นะครับ มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว การที่เรามาแจ้งความถ้าเรามาแจ้งความเท็จพวกท่านก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับพวกผมได้นะครับกฎหมายให้สิทธิ์กับทุกคน แต่ความถูกต้องมันจะมีแค่หนึ่งเดียวนะครับ ขอบคุณสื่อมาก ขอบคุณชมรมสมาคมสื่อมวลชนศรีราชาที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้นะครับ ยังไงก็ฝากและนำเสนอความจริงที่มันเกิดขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ ป๋ามีอะไรจะพูดไหม
สักหน่อยครับ
ขออันนี้เป็นป๋าธนพัฒน์สักหน่อย
ก็คืออย่างนี้นะครับสวัสดีครับน้อง ผมด้วยกันว่าเราเป็นนักรบด่านเถื่อนมาตั้งนานแล้ว แล้วก็หลายปีที่ต่อสู้กับการตั้งด่านนะฮะ เพราะเราถามมาโดยตลอดนะว่าไอการที่มาตั้งด่านกันถี่ยิบเนี่ย ประโยชน์ คนไทยได้อะไร ตำรวจ เวลาเห็นกล้องบอกรำคาญก่อความเดือดร้อนรำคาญกับผู้ปฏิบัติหน้าที่ แต่ท่านรำคาญแค่ไม่กี่คน แต่ประชาชนที่ใช้ถนนผ่านเนี่ย ทุกคนรำคาญกับการที่พวกท่านเอาสิ่งของมาตั้งบนถนนหลวงแล้วเกิดความ จะเรียกว่ามันเรารถก็ติดขัด ประโยชน์ที่คนจังหวัดชลบุรีหรือการท่องเที่ยวได้อะไร นะครับ ที่ผ่านมามันก็มีประวัติให้เห็นอยู่แล้วคลิปวิดีโอสลิปการโอนเงินก็เคยมีแล้ว นะครับ กรณีที่ ในเมื่อว่าไอ้ไปตั้งด่านเป่าเมาตรวจฉี่เนี่ยนะยิ่งเป่าเมาเนี่ยด่านทุกด่านนี่เอาง่ายๆว่ามีด่านตัวอย่างไปตั้งที่เราทำให้เราเห็นที่ทองหล่อนะฮะทางตล.ให้เราเชิญเราไปดู ปรากฏว่าด่านทั่วประเทศไทยไม่เหมือนทองหล่อสักที่ สุดท้ายแล้วกฎหมายระเบียบมาแยกย่อย คนอายุ50แต่ถ้าใบขับขี่ชั่วคราวปริมาณแอลกอฮอล์20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คนไทยไม่รู้แต่ตำรวจรู้ดีอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเองเนี่ยไอ้พวกนี้จะเอามา ข่มเหงรังแกพี่น้องประชาชน วันหนึ่งตรวจได้20คน ส่งพนักงานสอบสวนไม่เกิน2คน ที่ส่งมาเพราะมันไม่มีเงินเคลียร์ในด่าน นุ่งกางเกงเจเจเท่านั้นแหละแล้วเอามาขังคุก นะครับแต่ที่มันแปลกที่หนองขามเนี่ยคือว่ากรณีที่จะขังประชาชนได้มันต้องอำนาจของพนักงานสอบสวนสั่งให้10 เวรเปิดประตูห้องขัง นะครับไอเนี่ยสายปราบปรามไปโบกรถ ผมยังไม่ได้ดูนะว่าผู้กำกับแต่งตั้งให้ใครเป็นเจ้าพนักงานจราจรเฉพาะคืนนั้น นะครับอำนาจการหยุดรถมันเป็นของเจ้าพนักงานจราจร ไม่ใช่สายปอนะครับสายปอ คุณไปตั้งด่านน่ะถ้าตั้งจุดสกัดประชาชนเขาไม่สงสัยหรอกแต่นี่หนองขามเนี่ยทั้งเป่าเมาทั้งตรวจฉี่ อย่าลืมนะคุณไปตรวจรถบรรทุกน้ำมัน เรียกเขา 20,000 เขามีเงิน10,000แต่พอเรื่องถึงผมปรากฏว่าคืน 20,000 กำไรอีก10,000เพราะอะไรอ่ะ ผมไม่เอาเรื่องถ้าผู้เสียหายเขาพอใจกับที่จะรับเงินตรงนั้นเอาไป แต่ตำรวจที่เรียกรับอ่ะโทษมันสูงแต่ทำไมมันยังมีพฤติกรรม อย่างนี้อยู่นะครับการขออนุญาตตั้งด่านแต่ละครั้งเนี่ยประโยชน์ที่คุณนำเสนอไปให้ผู้บังคับการเขาเซ็นน่ะ คืออะไรชาวบ้านได้อะไรจากคุณตั้งด่าน นะครับ คือมันมองไม่เห็นประโยชน์อะไรเลยการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย เอาง่ายๆว่าถ้าข้าราชการทำหน้าที่ตรงไปตรงมาเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยนะเรือนจำ ไม่พอขัง นะครับเพราะมันมีโทษจำคุกที่เขาลงโทษที่เขาเขียนเอาไว้ให้คนไทยหลาบจำแต่ปรากฏว่าไอ้พวกนี้ก็เอามาแปลเป็นตังเอาจริงไม่จริง ถามว่าหนองขามนี่มันเคยไปเรียกรับตังค่าด่านไหม นะครับ คือเอาง่ายๆนะตำรวจ ผมแนะนำเลยกรณีที่ย้าย ตำรวจ ชั้นสัญญาบัตรไม่ว่าผู้กำกับรองผู้กำกับย้ายตามฤดูกาล ไม่มีผลอะไรเลยจริงๆมันต้องย้ายในดาบในจ่ายพวกนี้อิทธิพลเพราะว่ามันบอกว่าวันนั้นน่ะมันบอกว่าถ้ากูไม่ได้สวมชุดตำรวจพวกมึงเจ็บกว่านี้อีก อันนี้ก็แสดงว่าที่หนองขามที่ชลบุรีมึงป่าเถื่อนแล้วแต่มึงสวมชุดพระราชทานไง ใช่ไหมมึงข่มขู่ชาวบ้านผ่านไลฟ์สดไง อ่ะวันนี้กูอยู่หนองขามแล้วไง อ่ะวันนั้นที่ผู้กองแหวงท้าเขาเยี่ยวเยี่ยวพอเขามาแล้ว หลบไปอยู่ไหนอ่ะอยู่ร้านกาแฟเปล่า ป๋าเกียงเขาขับรถมาตั้งไกลแล้วทำไมมึงไม่ออกมาหาเขาอ่ะ ก็อยากรู้นะฝากไว้แค่นี้ตำรวจถ้าตำรวจทำดีเรายินดีชื่นชม แต่ถ้าตำรวจตั้งด่านเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์จากข้อกฎหมาย แค่พวกคุณเอาถ้วยน้ำจิ้มไปตรวจฉี่พรบยาเสพติดเขาให้มึงทำอย่างนั้นเหรอ มันไม่มี ไอ้ทศคือตำรวจหนองขามนี่จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ฝากผู้สื่อข่าวด้วย มึงตรวจเขาไม่เจอแต่คำขอโทษสักคำไม่มี แล้วการเอาตำรวจพวกนี้ไปอบรมใหม่มารยาทความเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐน่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานพวกกูฟังเฉพาะเจ้าพนักงานคนที่เขามีคุณภาพ ไอ้คนไม่มีคุณภาพมาสั่งกูกูมีสิทธิ์ไม่ฟังได้ไหม นะ ฟังแล้วคือ เอะอะก็จะขัดคำสั่งเจ้าพนักงานขัดขืนนู่นนี่นั่น คือถ้าคำสั่งของเจ้าพนักงานที่มันมีคุณภาพเราฟังครับ โอเคเพราะว่าเจ้าของไมค์มาแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ
เจ้าของไม่มา
ถ้าผมไม่มาแล้วมันจะไม่จบ
อันนี้ผมอยากพูดถึงว่า เวลาเข้าด่านครับเราจะรู้ได้ไงว่าเนี่ยเป็นสมาชิกจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนอกจากเสื้อหรือเป็นบัตรอะครับสมมติเราไปแล้วเราไม่ได้พกอะไรเงี้ยเรามีความผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่มี
ก็ถือว่าเราไปไลฟ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้
ใช่ แต่ถ้าเกิดไปไลฟ์แล้วบอกว่าเป็นสมาชิกสมาคมนักรบด่านเถื่อนแต่ไม่มีชื่ออยู่ใน
อย่างเงี้ยกรณีแบบเนี้ยครับที่จะเกิดขึ้น
ทางสมาคมจะแจ้งความเอง
แอบอ้างไม่ได้ครับ
อ๋อ
คือแอบอ้างสมาคม
ว่าสมมติว่าแบบที่ผมจะเข้าใจคือถ้าเราโดนแอบอ้างเนี่ย
โดนแอบอ้าง
สมมติกรณีนี้กรณีที่เป็นด่านเนี้ยสมมติกรณีที่ไม่ใช่นักรบด่านเถื่อน
ไม่ใช่สมาชิกผมอ่ะพวกผมจะดำเนินการแจ้งความเอง
แต่ไปอ้าง แต่ตอนนี้คือเป็นสมาชิกจริง
ใช่
แล้วก็ทำงานจริง
ถูกต้องมีชื่ออยู่ในระบบของสมาคมเพราะว่าทุกคนที่มีชื่ออยู่ในสมาคมผมเป็นรองนายกสมาคมผมสามารถเช็คได้เลยว่าใช่
ครับ ก็อย่างที่พี่พูดว่าทุกคนมีเสื้อไปตามตัวหมดมีชื่อปักชื่อแล้วมีบัตรหมด
ถูกต้อง ใช่
อืม
แป๊บนึงครับ
ได้
ครับผม
อันนี้เราได้สัมภาษณ์สดๆนะครับหน้าสถานีภูธรหนองขามสวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ นักข่าวท้องถิ่นก็มาสัมภาษณ์นะครับรองนายก เรา รอตอนนี้เรารออยู่นะครับน่าจะอีกนานอีกยาวนานอีกยาวไกล รออีกนานยาวไกลครับ ดึงกันอยู่ครับตอนนี้ก็กำลังดึงกันอยู่
สั่นเลย
ดึงน่าจะอีกนานครับ
ดึงคอเสื้อนั่นแหละ
ตอนนี้อยู่หน้าสน.กันอยู่ ทีนี้นักข่าวขอสัมภาษณ์หน่อยก็เลย
เก๋
รอสัมภาษณ์พร้อมกันเลย สมาชิกรออยู่ครับ
ทั้งเอาผู้เก่าคนเก่าแล้วไง
คนไหนก่อน
เอา
พอข้างในเราเข้าไปไม่ได้มันเยอะครับ
จบขึ้นไป
มีผู้แจ้งความมีอะไรกันเยอะเราอยู่ข้างนอกปลอดภัยกว่า
มันใจสั่นแห้งสั่นแห้งเหรอวะ
รอเขาหาวิธีก่อนครับข้างในรอหาวิธีอยู่
ตอนนี้อยากว่ามันเดี๋ยวตอนนี้แหละว่านี่แหละเนี่ย
โอเคนะครับเดี๋ยวติดตามใหม่นะครับ EP 3ว่าถึงไหนแล้ว สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยครับ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยครับสวัสดีครับ